สวัสดีครับคุณผู้ชม เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องตั้มครัวบ้านทุ่ง วันนี้มานำเสนอเมนูน้ำตกเนื้อเสือร้องไห้ครับ
มาครับพี่น้อง เนื้อเสืองามนะครับ แล่บางๆ ครับ แล่บางๆ ไปย่าง มื้อนี้เฮ็ดน้ำตก น้ำตกเสือร้องไห้ครับ มันครับ หั่นเนื้อเสือเลยพี่น้อง เนื้อเสือ เสือร้องไห้ เป็นชิ้นเป็นชิ้นไปย่างครับ หั่นแล้วเฮาได้งาม เฮาก็มาโรยเกลือนิดนึงครับ กับผงชูรส โรยเกลือผงชูรสนิดนึงครับ เพราะว่าเฮาจะไปย่าง ย่างแล้วเฮาสิมาผ่า หรือน้ำตก น้ำตกเสือร้องไห้นะครับ น้ำตกเสือครับ ผงนัวนิดนึงครับ ครับ ขอคั่นครับ คั่นหมักจักหน่อยครับ ทาเกลือ ทาผงชูรส ผงนัวครับ ครับ อันนี้บ่ต้องใส่หยังหลายครับ เพราะว่าเฮาสิไปเฮ็ดน้ำตก น้ำตกเสือร้องไห้ครับ เฮาต้องทาเกลือนิดนึงกับผงนัวนิดนึงครับ ที่สิไปย่าง ย่างเสือต้องใช้ไฟแรงพี่น้อง ใช้ไฟกลางหน่อย เพราะเฮาสิเอาไปซอยเฮ็ดน้ำตก น้ำตกเสือครับ ตกเสือย่างพอมันหอมแล้วเฮาไป พอเป็นน้ำตก เฮาไปซอยรวนอีกทีหนึ่ง เนื้อเสือ เสืองามพี่น้อง นี่ครับ หั่นบางๆ ครับ เนื้อมันสิเป็นสิ เฮาย่างมาบ่ต้องสุกหลายครับ ย่างพอมันแดงจักหน่อย มีเดียม มีเดียมครับ เฮาก็ไปขั้นตอนการรวน รวนแล้วเฮาจั่งมาปรุง เบิ่ง นี่ครับ แดงๆ ประมาณนี้แหละครับนี่ นี่นะครับนี่ เนื้อมีเดียมนะครับ แดงๆ นะครับนี่ เบิ่งวิธีการหั่นเนาะ หั่นแล้วเราก็ไปรวนมาเฮ็ดลาบครับ มาเฮ็ดไอ้น้ำตก ตกเสือครับ นะครับ เฮ็ดน้ำตกเสือนะครับ ครับ บัดนี้เราซอยแล้วเรามารวน ใส่น้ำนิดนึงครับ น้ำนิดนึง รวนจักหน่อย บ่ต้องรวนมันสุกคักครับ มันสิแข็ง ส่ำนี้ได้พอดีครับ ส่ำนี้ ไปคนกัน เครื่องนี้
ใบมะกรูด หั่นฝอย
กรูดหั่นฝอย บ่ต้องหั่นหลายเด้อพี่น้อง ใส่มันความหอมมันซื่อๆ พอแล้ว ส่ำนี้พอครับ บ่ต้องใส่หลาย ใส่ลงไปก่อนเลยครับ ปัง ใส่ หอมครับ หอมรวมมีหอมป้อ มีหอมหยังก็เอิ้น
หอมใบเลื่อย
หอมเปรย์ หอมใบเลื่อย หอมผักชีฝรั่ง แล้วหอมเฮานี่ล่ะครับ หอมหยังก็หอมต้นบัวนี่ล่ะ พี่น้องหั่นนี่บัดนี้ ตอนนี้เราบ่ต้องหั่นถี่หลายนะครับ เมื่อกี้ใส่พริกไปแล้วช้อนหนึ่งครับ ใส่พริกสองช้อนแล้วก่อนครับ ถ้าเผ็ดบ่มัก มักเผ็ดจั่งใส่อีกเพิ่มครับ พริก ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วไป ข้าวคั่วสองช้อนครับ สองช้อนที่หอม ทีนี้ผงนัวครับ ผงนัวนิดนึงครับ นิดเดียวครับ ผงนัวแล้วก็น้ำปลาตามครับ น้ำปลาเราบ่ต้องใส่หลายครับ เพราะว่าตอนเราย่างเราใส่เกลือนิดนึงอยู่ นิดนึงก็พอน้ำปลา ปลาแล้วก็บักนาวครับ บักนาวตัดเอาไว้แล้วนี่ บักนาวไป บักนาวเคิ่งเปียงก่อนเด้อครับ เคิ่งเปียง เคิ่งลูกครับ เคิ่งลูก ทีนี้เราใส่หอมคนพร้อมกันนะครับ มันจั่งสิ มันได้ความสดของหอม มันจั่งบ่ซ้ำ หอมบ่ซ้ำ การคนนะครับ คนเลยครับนี่ ครับ น้ำตกครับ น้ำตกเสือร้องไห้ครับนี่ มันติดมันบ่ เนี่ย เราก็คนนะครับ คน คนให้มันเข้ากันครับ หอม หอม หอมเครื่อง หอมบักข้าวคั่ว บักพริก คนจนผงนัวมันเปื่อยละลายหมดแล้วครับ เครื่องปรุงเราเข้ากันดี พี่น้อง มันเสือ ทีนี้เราก็ซิมครับ ซิมตอนมีมันนี่แหละครับ แซ่บ บ่ต้องใส่น้ำปลาอีกครับ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใบสะระแหน่ครับ ใบสะระแหน่เราโรยครับนี่ ใบสะระแหน่โรยใส่ปิดท้ายครับ โรยใส่เพื่อความหอมสะระแหน่ครับ นะครับ ตักใส่จานเรียบร้อยครับ นี่ครับ ก้อยเสือร้องไห้ครับ หรือน้ำตกเสือร้องไห้นะครับพี่น้อง น้ำตกเสือร้องไห้ ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ถ้าเกิดชอบติดตาม ชอบก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นำด้วยนะครับ ขอบคุณครับ